สวัสดีค่ะ วันนี้ดิฉันจะพาทุกคนมา ชมเรื่องราวเกี่ยวกับชีวิตประจำวันของตัวดิฉันเองนะคะงั้นเราไปชมเล่ากันเลยดีกว่าค่ะ
ความน่ารักของเธอน้ำมันเด้งโดด ออร่าเธอฟุ้งกระจายไปไกลหลายโยชน์พอเธอส่งยิ้มใจเราก็มีอาการเจ็บจี๊ดคิวปิดยิงใจได้แม่นโคตรโคตรอยากโทรไปหาแม่บอกว่าเจอเนื้อคู่ กลัวแม่จะหาว่าเราเป็นคนขี้ตู้ เลยอยากจะถามเอาให้ชัวร์ๆเธอน่ะโสดไหม จะได้กล้าพูดว่า I love you
ทำกิจวัตรส่วนตัวเสร็จแล้ว ฉันก็จะมาทำงานบ้านงานบ้านของฉันก็จะมีล้างจาน กวาดบ้าน ถูบ้านและซักผ้า หลังจากที่ทำงานบ้านเสร็จแล้ว ฉันก็จะไปทำงานในตลาดสด
ให้ดูเอาเองคืนนี้ถ้าแฟนไม่มาก็แปลว่า ตอนนี้ถึงตี 2เธอแฟนไม่มี ถ้าอยากจีบเธอเอาเบอร์เธอไป แล้วนัดกันให้ดี แฟนเผลออีกทีจะรีบโทรมาให้จีบ ความโสดประมาณกระปิบกระปายกระปิบกระปายกระปิบกระปายปายโสดแต่กิ๊กเป็นร้อยมีกิ๊กเป็นร้อยอีกนิดจะ200โสดเป็นบางเวลาถ้าแฟนเธอมาก็ได้เวลาจอยย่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 อยโอ้ยเซ็งเด่นเจอตัวแม่เต็มเต็ม เจ็บอกซ้ายเลยลงมาตอมลูกมาก ถูกคนสวยมาโยนความหวังให้ยาก พอตี 2เวลาความโสดเธอก็หมดแล้ว อย่าคิดจะต่อเวลาให้ยาก อยากโทรไปหาแม่บอกว่าเจอเนื้อคู่ กลัวแม่จะหาว่าเราเป็นคนขี้ตู้ เลยอยากจะถามเอาให้ชัวร์ๆเธอน่ะโสดไหม จะได้กล้าพูดว่า I love you แฟนเผลออีกทีจะรีบโทรมาให้จีบ
รักเธอโดยที่ไม่รู้จัก และฉันรักเธอตั้งแต่แรกพบหน้า